บอกให้ลูกน้องวุ้นกราบตีนมันกราบตีนกูเดี๋ยวนี้นะใจกูคิด ฉันเป็นหัวหน้าลูกน้องฉันสามคนฉันฉันเป็นคนจ่ายเงินเดือนพวกเขาฉันไม่เคยเรียกร้องให้เขามากราบตีนฉันเลยแต่ว่าไอ้คนแบบนี้คือเขาเป็นคนที่แบบถูกกดขี่ทางด้านสังคมแล้วเขาก็เก็บกดเขาคิดว่าการที่คนมาก้มกราบเขาเนี่ยคือเขาชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของเขาโรคจิตออกมาให้ห่างเลยวุ้นเนี่ยโรคจิตไม่เอาเลยไม่อยู่ใกล้เลยมันเที่ยวพูดนะมึงรู้ไหมว่าญาติกูอ่าเป็นข้าราชการใหญ่ข้าราชการการศึกษารู้ไหมเนี่ยจะเรียนปริญญาเอกไม่เรียนเพราะว่ามีคำว่าด็อกเตอร์แบบไม่เขาใช้ พี เอช ดี เขาไม่มีคำว่าด็อกเตอร์เออแล้วก็แบบมึงรู้ไหมว่ากูรู้จักคนรวยเยอะแบบมึงไม่ได้รู้จักอยู่คนเดียวไหมอ่ะคนอื่นเขาก็รู้จักเที่ยวไปพูดอายเขาแล้วตัวเองอ่ะแล้วก็เที่ยวมาพูดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ใหญ่โตรู้จักคนรวยแล้วทำไมมึงไม่รวยอย่างวุ้นเนี่ยวุ้นรู้จักคนรวยวุ้นก็รวยนะ <laughs> วุ้นรู้จักคนรวยเยอะนะแล้ววุ้นก็รวยเพราะว่า